ไม่เล่น ยูยู เล่นกับแม่บอ
ไม่
เล่นไหมคะ
ไม่
แม่อยากเล่นด้วย
ไม่
โอเคค่ะ ก็คือลูกว่าเล่นน้ำเนาะเติมพลังแป๊บ อืม นี่ไง ยูจิน มาเบิ่งที่ลูกแม่มีของรางวัลนี้มาแกะน้ำกันมาเร็ว
เย้
กินแกะหนึ่งอันแม่แกะหนึ่งอันเดี๋ยวเรามาแกะน้ำกันเด้อลูก
โอเคอันนี้
อันนี้ของแม่
ยัง
หนึ่ง
อองจัง
โอเค
กระเป๋า
โอ้นี่ของแม่
อะไร
ว้าว มันคือกล้อง นี่อันนี้ถุงผ้าของยูยูเหรอ น่าฮักอีหลี เออใหญ่มากโอ้โหของยูยูก็คือกล้องสุ่มอันนี้เขามีสีลายเลยนะลูกเดี๋ยวเราไปถ่ายเล่นกันนะคะ โอ้ใส่ของได้เยอะมาก ว้าวใส่ได้เบิดเลยอ่ามามีเอานี้นะ โอ้
อะ
เฮ้ย
อะไร
มันคือตะเกียบคีบขนมแล้วก็ของยูยูมันคืออย่าง
ฮะมันแก้ว
อุ้ย แก้วเก็บความเย็นเหรอคะ อุ้ยแก้วสวยมากสวยอีหลี
ของเยอะ
วาย <laughs> ว่าที่ตะเกียบไว้คีบขนมมือจะได้ไม่ต้องเลอะนี่ดูนี่
นะคะด้วย
อืม ดีเนาะพี่น้องของรางวัลนี่นะฮักนะฮักทั้งเบิร์ดเลยกินเลแล้วคุ้มดีจังอร่อยได้เยอะแถมเอามาแลกของรางวัลได้อีกอุ้ยเลิศเป็นตาแซ่บ แม่แม่คนใดยังบ่ฮู้เด้อค่ะเลขเขามีกิจกรรมกินเลแล้วก็สแกน คิว อาร์ หน้าซองเลขของรางวัลได้เลยเด้อพี่น้องนี่จ้าแค่หาซื้อเลนะคะที่มีน้องๆ บี ที ยี่สิบเอ็ด นี่นี่น่ารักแบบนี้เลย อย่าลืมเด้อสแกนแล้วก็กดลงทะเบียนร่วมกิจกรรมจ้ากรอกรหัสที่อยู่ในซองเลหรือใต้ฝาเลสแต็กได้เลยจ้าสุ่มเปิดซองเลเพื่อสะสม character บี ที ยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะสะสมครบแลกของรางวัลสุด cute ได้เลยห้ามลืมเด้อค่ะเด้ออย่าลืมมาม่วนกันในตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบห้าสิงหานี่เด้อเอ่ยเด้อ มือนี่แม่ลูกจอยหลายหลายแม่แม่พาลูกมาสะสมน้องๆ บี ที ยี่สิบเอ็ด น้ำกันเด้อรางวัลบ่มีขาย ทำแบรนด์เครื่องสำอางใช่ค่ะเดี๋ยวเจนนี่ทำแน่นอนเพราะว่ายูจินชอบแบบนี้แบรนด์สำอางเครื่องสำอางยูยูมาแน่นอน
ใช่
งั้นเจนนี่ขอตั้งชื่อแบรนด์ว่าแบรนด์ยูยู
ได้แม่เอาแขนก่อนเลย
ได้ค่ะแม่ขออนุญาตใช้ชื่อได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อุ้ยหมื่นเก้าแล้วสวัสดีค่ะ
เย้
สองหมื่นคนได้ไหม
ได้
อ้าว สองหมื่นคนดูได้ไหมคะโอ
โอ้้ ตกใจหมด
ตกใจหมด สองหมื่นคนดู
เย้
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ สวยๆพร้อมกันหนึ่งสองสามเดี๋ยวใหม่ใหม่หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะชื่อเจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจยุค่ะ
เป็นแม่ยูยูค่ะ
เป็นเป็นแม่เอา
เป็นลูก
เป็นลูกเป็นลูกแม่ค่ะ
เป็นลูกใครคะ
เป็นลูกป๊าป๊าค่ะ
ป๊าป๊าชื่ออะไรคะ
ที่อยู่ค่ะ
มามีชื่ออะไรคะ
แม่เจนค่ะ
โอเคอาชิ้นต่อไปที่เราจะแกะ อันนี้คืออะไรอะคะลูก
ดิบค่ะ
หนูรู้จักด้วยเหรอ
ใช่
นี่เจนี่ไม่รู้นะ
ดิบนะ
ห้ามใครตัดคลิปไปใช้เชิงโฆษณานะคะ ถ้าอยากโฆษณาต้องจ้างยูจินนะคะ อันนี้ยูจินเขาซื้อมาเองใช่ไหม
ใช่ไหมไม่เปิด
マジかよ、お店の中。